งง ฮึบ อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันกระตุกจังอะ
โอ้ยกระตุกจัดเลย
เฮ้ยกระตุกจังเลยอะ โอเคครับสวัสดีครับพบผมช่องหมูกรอบนะครับวันนี้ผมก็มาในเกม FIFA Online สี่ มา นี่ก็แบบว่ามาการเป็นการแบบตีบวกนะครับมากับพี่คนนี้ พี่อ้ำ นี่
สวัสดีครับ
พี่อ้ำนี่เคยตีบวกติดไปใช่ไหมครับพี่
ใช่เคยตีติดบวกแปดบวกแปด
คือเชื่อไหมผมว่าผมตั้งแต่เล่นฟีฟ่าสามฟีฟ่าสี่มาเนี่ย ผมไม่เคยตีบวกติดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ อ่า อันนี้ผมจะตีบวกแบบว่าแบบเป็นครั้งที่แบบว่า อลังการที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่ามาเลยอ่าเดี๋ยวไปดูมีตัวอะไรบ้าง ที่ผมตีบอกวันนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อเยอะ มีหลายตัว <coughs> มีโมฮัมเหม็ดซาร่าทิโมแวนเนอร์ครับผม แล้วก็มี
เออบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดครับจัดไป
บวกแปดทุกตัวมันตีแบบต่อเนื่องเลย
รุดกุลิต
อ่ารุดกุลิต
อ่ารุดกุลิตครับ
มีรุดกุลิตนะ แล้วก็จะมีฮาคิมซีเยกแล้วก็จอร์จินโย
อ่า ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์
ไหนวะตัวไหนวะ นี่ซีเยกซีเยก
นี่ ซี เอ็กซ์ ฮาคิมซี
นี่ซีเยก
เอ็กซ์
อ่า
ว่า ทีมนี้แบบ full team
เชลซีนะ
เชลซีนะฮะ
อ่าผมแบบเน้นเชลซีอย่างเดียวเลย
แล้วก็มีลิเจมลิเจม
เออนี่เจมส์แล้วตัวนึง
ลิเจมเมื่อเช้านี้ขึ้นขึ้นตีจากบวกห้าตอนนี้ขึ้นไปบวกเจ็ดละ
เมื่อเช้าเลย อ่า อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ จะเป็นคลิปสั้นๆที่แบบว่าเจ็บนิดนึง เออ แบบว่าใจร้อนไม่ไหวละ ก็ตื่นเต้นหรอ ผมไม่เคย
โห ลุดกุลิต
คือ คือแบบมันหมดเนี่ยมัน มันรวมแบบ คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าราคาในเกมอย่างเดียวแบบ มันเป็นราคาที่เราแบบว่าเล่น เล่นมาแบบเล่นทุกวันน่ะ กว่าจะได้มาแต่ละตัวนี้คือมันมี story มากเลยนะแบบ
เฮ้ยลิเจมตัวแรกเลยเหรอ
ตัวแรกเลย ผมเล่นเกมตัวแรกเลย
พระเจ้า นี่ตัวนี้พี่ตีตีขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้าตีจากบวกอ่าบวกบวกห้า
อ่า เอาเริ่มก่อนเลย ผมว่ามันต้องมีสักตัวหนึ่งนะ
ไอ้
อืม
นี่อาจจะติดตัวแรกก็ได้เนี่ยติดตัวนี้
เออ นี่ก็บังเลย
ใช้ตัวเดียวเองเหรอ
ตัวเดียวตัวนี้มัน เออมัน มันไม่นี้ มันแบบว่าไม่ มันแบบว่า stat มันไม่เยอะอะ แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงมัน มันเล่นได้ไง เพราะว่ามันดูดิราคามันเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มันใช้ตัวเดียวเองเหรอขึ้นเอามันมันต้อง
ใช่เพราะว่ามัน มันแบบว่าพลังค่าพลังไม่ได้เยอะมากอะพี่
หืม เอ้ยอันนึงนะ อาจจะกดย้อนกลับก่อนกดย้อนกลับนี่สูตรเป็นสูตรเป็นสูตรอ่า
อ่าได้ไหมอ่ะ
อ่าวัตถุดิบอยู่ไหนนะ
ล่างสุดเลยพี่ เอาตัวล่างสุดเลย ล่างสุดเลย
ไหนวะ
ตัวถูกๆเนี่ย ตัวล่างนี่แหละอ่ะ
เนี่ย
นี่นี่ อ่า
เฮ้ย เบเม่เบเม่เบเม่นี่เป็นตำแหน่งตำแหน่งเดียวกัน
เออ
กับกับลีเจมนะครับ เอามา
คือคลิปนี้ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะนะ คือเน้นเน้นแบบ อันนี้แค่ก็เหนื่อยใจพอแล้วอ่ะ
เน้นหวดเน้นหวด
เน้นหัวเน้นหัว
อื
บอกไว้ก่อน
มวงวงวง ฮึบ อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแตกไอ้
อุ้ย เรียกว่าอะไร
Nope.
ถือว่าสังเวย
โอ้ shit
สังเวยสังเวยสังเวย
holy shit
สังเวยไป
โอ้ย
เชียร์ละนะตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปครับตัวสองจะเป็นตัว
ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์
ซี เอ็กซ์ อาร์ ซี เอ็ก
เออ ซี เอ็กซ์ เลย ซี เอ็กซ์ เลย
ตัวนี้นี่โหนะเอาจริงตัวเนี้ยคือตัวนี้เป็นตัวที่แบบเปิดบอลดีมาก
เอาอะไรตีวะ
นี่ผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมมาแล้ว
ซี เอ็กซ์ โหใช้เยอะจังวะ
ก็คือโอ้โหเยอะอยู่นะ ผมก็กดเองครับเนี้ย
อุ้ยใช้โคมองได้อะบวกห้า ติด
แพงนะแต่ละตัวเนี่ยแพงนะเนี่ย
แพงจัดเลย
อ่า
ติดมานี่คือแบบสุดสุดจริง
ชนกี่ครั้งเนี่ยสองครั้ง โอ
โอ้โหแตกเลยบวกห้าพระเจ้า
้ ย โอ้ยตายแล้วปิดตำนานแล้วตอนนี้คือตอนนี้เป็นตัวที่แบบเปิดบอลดีมากแล้วนะ
โอ้ย
ตายแล้ว
ครับแตกไปสองแล้วครับฟังเลย
ตัวที่สามเป็นตัวที่ตัวต้องเป็นตัวที่แบบผมว่าต้องเป็นตัวที่โหดนะ
เอาอะไรอ่ะ
กูหลิดเลยดีปะเนี่ย
โอ้ยกุลิเลยเหรอ
กูหลิดเลย
กุลิเลยเอากุลิเลย
กูหลิดตัวนี้แบบผมมันตัวที่แบบอยากเลยเป็นตัวสุดท้ายวะตัวอื่นก่อนก็ได้อะแวนเนอร์เออแวนเนอร์ผมอยากติดเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้
โอ้ยแต่วันเนอร์ไม่ค่อยแพงแต่ว่า
แต่โหแต่พลังมันพลังมันเยอะนะ
ตัวมันโหดนะ เห็นแววเห็นแววเห็นแวว
ชนกี่ครั้งเนี่ยพี่
ฮะ
ชนกี่ครั้งเนี่ย อันนี้แบบผมเอาแบบเออผมมีเอโต้นะ อ่ามีเคิร์นเชลซีโควาซิชเนี่ยเอาเพื่อนมาด้วย แล้วก็มีเยอรมันด้วยนี่โกเลสกาเพื่อนมัน ผมตัวนี้ ถ้าผมติดตัวนี้นะผมโคตรดีใจอะเป็นตัวที่แบบผมแบบผมตีมันบวกเจ็ดอะผมขึ้นตัวนี้แหกมาสามรอบแล้วอะขึ้นแปดตัวเนี้ย
เหรอ
อืม โอ้ยเอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
ว่ากูลบเกมนี้ทิ้งแล้ว
สงสัยต้องเอาไวเนอร์ไปสั่งเวยใส่ไอ้นี่ละสา
เฮ้ยตอนนี้คือมันตัวสามตัวแล้ว
เอาสามตัวไปสั่งเวยใส่ซาร่าเลย
ตอนนี้ตัวตัวที่สี่เนี่ยเฮ้ยเหลือตัวจินโญ่อีกอะ
แต่มูลค่าที่เอาไปรวมๆนี่เกือบได้นักเตะตัวเมื่อกี้ที่เอาตีแตกเลยนะ พี่ว่าตัวนี้ติดว่ะจอร์จินโญ่อะ
ฮะ
ติดว่ะ ความรู้สึกว่าติดว่ะ
สาม
เขารู้สึกว่ามันติดว่ะ ติดว่ะติด
โอ
โอ้โหแตก
้ ยติดจริงเหรอวะ ร้องไห้
โอ้ยแหกยกทีมเลย
คือคือมันจะผมว่า รวมๆเนี่ยแสนล้านแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตายหาละ
เหลือบวกห้าเลยพระเจ้า
ตอนนี้มันเหลือ
ไม่เราต้องเอาเราต้องเอาบวบเราต้องเอาไอ้ตัวที่มันแตกๆอะไปไปตีเว้ย
ตอนนี้เหลือกุลิตกับซาร่า
กุลิตไปกุลิตไป กุลิตไปกุลิตกุลิตก่อน
ถ้าตัวนี้ติดเนี่ย คือที่เมื่อกี้มาเนี่ยคือแบบว่าหายเครียดเลย ถ้าตัวนี้ติดอ่ะเออ
ใช่เหรอตัวนี้ตัวเดียวเองเหรอ
ถ้าตัวนี้ติดอ่ะคือที่มันเมื่อกี้คือหายเครียดเลยนะ ชนสักกี่ครั้งเลยพี่ตัวนี้
อันนี้ชนกี่ทีอะ สองทีอะ
สองทีแหละ แต่ติดก็คือติดแตกก็คือแตกอ่ะ ติด โอ้โหเยอะ
ไอ้หัวร้อนนี่ไม่ได้เลยเสียสติอะ หน้ามืดอะตี
คือตอนนี้คือเหลือซาร่าตัวเดียวแล้ว
หน้าเตะหน้ามืดเลยไอ้เหี้ยค่าพลังคือโหดมาก
ผม ผมผมสั่งเวยเนี่ยฟันได้เลยเดี๋ยวพันห้าเนี่ย
โอ้
สั่งเวยเลย
ชนสิบเอ็ดที
ไปที่เหรอ
สิบเอ็ดที
แหลกๆนิดนึงนะ
เออสิบเอ็ดทีใช่พี่สิบเอ็ดทีติดแน่นอนสิบเอ็ดที
อืม
หนึ่ง สิบเอ็ดไป ไป
ตามจะละ
โอ้กระตุกเลย
โอ้โหมันกระตุกจังอ่ะ
โอ้ยกระตุกจัดเลย
เฮ้ยตกจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้
โอ้
แล้วแตกเหลือบวกสองเลย
ตายละ
หมดที่
มันไม่เหลืออะไรแล้วพี่ ไม่เหลืออะไรแล้ว
ยับแม่ยับ
ทุกคนผมก็จบแล้วคลิปนี้ อ่า ผมก็คงพักฟีฟ่ายาวว่าจะแบบ ว่า
ลบเกม
ว่าจะเอาทีมไปดวลพี่ป๊อปซะหน่อยจบแล้ว โอ้โห ว่ายังไงก็แบบอยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เอ่อเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะร้องไห้แล้ว เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ